สวัสดีค่ะ ยุคนี้ชีวิตเราเจอกับแรงกดดันเยอะนะคะ ทั้งเรื่องเรียนเรื่องงานชีวิตส่วนตัวหลายครั้งก็ทำให้รู้สึกท้อแท้ได้ง่าย ๆ เลย วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันค่ะ เรื่องการรับมือกับความผิดหวัง ความล้มเหลว ซึ่งเป็นเรื่องที่จริง ๆ แล้วใครๆก็ต้องเจอเนาะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องธรรมดามาก
เราจะมาเจาะลึกแนวคิดจากบทความหนึ่งค่ะ ชื่อว่าถ้าล้มเหลวไม่ทุกข์ ของคุณหมอไกรสิทธิ์นฤขัดพิชัย จากเว็บโรงพยาบาลธัญรักษ์สงขลา
ครับ บทความนี้น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าเขาชี้ให้เห็นว่าความผิดหวังเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบนะ แต่มันเป็นเหมือนบทเรียน แล้วการมีสิ่งที่เรียกว่าทักษะทางอารมณ์ที่แข็งแรงเนี่ย ก็เหมือนเรามีภูมิคุ้มกันทางใจ ช่วยให้เราก้าวข้ามช่วงยากๆไปได้
ภูมิคุ้มกันทางใจ ชอบคำนี้จังเลยค่ะ แล้วในบทความเขาเริ่มต้นพูดถึงเรื่องนี้ยังไงคะ
มีจุดหนึ่งที่น่าคิดครับ คือเขาบอกว่าการที่ไม่เคยล้มเหลวเลยเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปนะ
เอาเหรอคะ ทำไมล่ะคะ ไม่ล้มเหลวน่าจะดีสิ
ไงครับ พอวันหนึ่งเราโตขึ้น ความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วไปเจอเรื่องใหญ่เข้าจริง ๆ เนี่ย อาจจะตั้งรับไม่ทัน ล้มแล้วลุกยาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าการเจอเรื่องเล็กๆก่อน มันเป็นการซ้อม เป็นการสร้างกล้ามเนื้อใจให้แข็งแรง
ถูกต้องครับ สร้างภูมิต้านทานทางใจอย่างที่คุณว่าเลย
แล้วถ้าบางคนรู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนนี้ทักษะทางอารมณ์เราอาจจะยังไม่แข็งแรงพอ มันสายไปไหมคะที่จะพัฒนา
ไม่สายเลยครับ บทความบอกชัดเจนว่า ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เราฝึกฝนพัฒนาทักษะพวกนี้ได้เสมอเลย ซึ่งในบทความเนี่ยเขาก็ให้หลักการสำคัญสำคัญไว้ประมาณ 5 ข้อครับสำหรับรับมือกับความผิดหวัง
5 ข้อ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ข้อแรกคืออะไรคะ
ข้อแรกนะครับสำคัญมากๆเลยคือ ความเชื่อมั่น ต้องเชื่อก่อนเลยว่า ทุกปัญหามีทางออกเสมอ คือแม้ว่าตอนนั้นเราอาจจะยังมองไม่เห็นทางนะ แต่ความเชื่อเนี้ยมันเหมือนเป็นสมอให้ใจเราไม่ให้เราดิ่งไปกับความสิ้นหวัง แล้วก็ยังเปิดใจหาทางแก้ไขต่อไปได้
อืม จริงด้วยค่ะ ถ้าเราหมดหวังตั้งแต่แรกก็คงไม่มีแรงจะทำอะไรต่อแล้วเนาะ แล้วข้อ 2ล่ะคะ
ข้อ 2 คือการให้อภัยตัวเองครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน เวลาเราเจอเรื่องแย่ๆเนี่ย เรามักจะอดไม่ได้ที่จะโทษตัวเอง โทษซ้ำๆ บทความเขาเน้นว่าต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเองบ้าง บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ พลาดกันได้ เริ่มใหม่ได้ อย่ามัวแต่จมอยู่กับการโทษตัวเอง มันบั่นทอนมากครับ
การใจดีกับตัวเองนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ บางทีเราอาจจะใจร้ายกับตัวเองมากกว่าคนอื่นอีกนะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วถ้าให้กำลังใจตัวเองแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกแย่อยู่ล่ะคะ
นั่นก็นำมาสู่ข้อ 3 ครับ คือการหาที่พึ่งทางใจ อย่าเก็บความทุกข์ไว้คนเดียว การได้พูดคุยระบายความรู้สึกกับคนที่ไว้ใจได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรืออาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะครับ มันช่วยลดความอึดอัดได้เยอะมาก บางทีแค่มีคนนั่งฟังเราเฉยๆยังเข้าใจเนี่ย ก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว หรือบางครั้งมุมมองจากคนอื่น ก็อาจจะช่วยให้เราเห็นทางออกใหม่ ๆ หรือเห็นว่า เออ จริง ๆ เราก็ไม่ได้ตัวคนเดียวนะ ยังมีเรื่องดีๆ อื่น ๆ อยู่
ค่ะ การมีคนรับฟังนี่สำคัญมากจริง ๆ นะคะ ทีนี้พอเราเริ่มรู้สึกดีขึ้นบ้างแล้ว มาถึงเรื่องการตัดสินใจ บทความแนะนำยังไงคะ
ข้อ 4 ครับ เขาเน้นเรื่องการตัดสินใจอย่างมีสติ คือเตือนเลยว่า อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญตอนที่อารมณ์เรายังไม่นิ่ง ไม่ว่าจะเศร้าจัดๆโกรธมากๆ หรือเสียใจสุดๆ เพราะการตัดสินใจตอนนั้นเนี่ยมันมีโอกาสพลาดสูงมาก ให้ลองดูสถานการณ์ก่อนว่า เรื่องนี้มันด่วนแค่ไหน เรามีเวลาคิดถึงเมื่อไหร่ ถ้ายังพอมีเวลาก็ให้เวลาตัวเองได้สงบลงก่อนครับ อย่าเพิ่งรีบร้อน
อ๋อ คือให้เวลาตัวเองให้พื้นที่กับอารมณ์ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ แล้วพอเรามีเวลาแล้วใจเริ่มนิ่งขึ้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ก็มาถึงข้อ 5 เลยครับ การจัดการอารมณ์และการแก้ปัญหา พอเรามีเวลาแล้วไม่ได้โดนกดดันเรื่องเวลาแล้วเนี่ย ก็ให้หาวิธีทำให้ใจเราสงบลงก่อน อาจจะใช้วิธีที่เหมาะกับตัวเองอย่างการพักผ่อน การไปเดินเล่นเปลี่ยนบรรยากาศ ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือบางคนอาจจะชอบนั่งสมาธิก็ได้ครับ
พอใจเย็นลงแล้ว
ใช่ครับพอใจเย็นลงแล้วก็ค่อยกลับมาพิจารณาปัญหานั้นอย่างเป็นระบบเลย ลองดูว่าสาเหตุจริง ๆ มันคืออะไร มีทางเลือกอะไรบ้างที่เป็นไปได้ แล้วก็เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือก จากนั้นค่อยตัดสินใจเลือกทางที่เราคิดว่าดีที่สุด โดยใช้เหตุผลนำพอตัดสินใจได้แล้วก็วางแผนแล้วก็ลงมือทำตามแผนนั้นไปทีละขั้น การมีแผนเนี่ยจะช่วยลดความเครียดความกังวลไปได้เยอะเลยครับ
ฟังดูเป็นขั้นตอนที่จับต้องได้เลยนะคะ ตั้งแต่ปรับความคิดความเชื่อ การดูแลใจตัวเอง หาคนช่วย ไปจนถึงการตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
ใช่ครับ สรุปก็คือ ความผิดหวังเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะ การเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันอย่างถูกวิธีเนี่ย มันไม่ใช่แค่ช่วยให้เราผ่านมันไปได้ แต่ยังทำให้เราเติบโตขึ้น แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตได้มีคุณภาพมากขึ้นด้วย ซึ่งสุดท้ายมันก็เป็นประโยชน์ทั้งกับตัวเราเอง แล้วก็คนรอบข้างสังคมด้วยครับ
เป็นมุมมองที่ดีมาก ๆ เลยค่ะทำให้เรามองความล้มเหลวเปลี่ยนไปได้จริง ๆ สุดท้ายนี้ค่ะ ก็มีคำถามที่อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงนะคะว่า นอกจากวิธีรับมือเมื่อปัญหาหรือความผิดหวังมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย จะมีวิธีไหนบ้างที่เราจะเหมือนกับฝึกทักษะทางอารมณ์เหล่านี้ในชีวิตประจำวันของเราได้บ้าง เพื่อเป็นการสร้างกรอบป้องกันใจเราให้มันแข็งแรงอยู่เสมอ ก่อนที่เราจะต้องไปเจอกับมรสุมลูกใหญ่จริงๆล่ะคะ